ให้เขาอกแตกตายไปเองโอเคไหม นะง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยไม่ต้องสนใจนะครับอย่างแรกเลยฮะแรงบันดาลใจผมฮะผมบอกว่าผมอยากจะปลดหนี้กว่าล้านบาทให้ได้ นะครับผมสามารถปลดหนี้กว่าล้านบาทได้ภายในระยะเวลา3ปีครับท่านครับนะ ตอนนี้ผมไม่มีหนี้เลย นะครับไม่มีหนี้เลย หมายถึงว่าหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้อะไรต่างๆนะครับมีใครเป็นหนี้มีใครรู้จักบัตรต่างๆเหล่านี้ไหม ท่านเชื่อไหมทั้ง10บัตร10กว่าบัตรเนี่ยผมมีหมดเลย นะครับสมัยก่อนนะผมมีหมดเลยทุกบัตรเลย นะครับแล้ววงเงินเต็มทุกบัตรนะพี่ นะครับแล้วผมก็ปลดได้หมดแล้วไม่ใช่เอาไปฟุ่มเฟือยนะครับแต่ว่าเราเอามาทำขยายธุรกิจของเราไงบางทีมันจำเป็นเนาะนะครับก็เกลี้ยงเลยฮะตอนนี้นะครับปลดหนี้หมดเลยครับ นะฮะ อย่างที่สองครับผมอยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับสะใจเลยฮะเลยซื้อบ้านหลังใหม่ราคา4ล้านกว่าบาทครับตอนนี้ นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสมหวังแล้วอยู่มา3ปีแล้วตอนนี้ นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ฮะนะครับอยู่แบบไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ฮะเพราะว่ามีต้นไม้เยอะเหลือเกิน นะฮะอันนี้บรรยากาศจริงเลยนะบรรยากาศจริงเลย นะครับมีสระว่ายน้ำมีแบบนี้นะเหมือนในฝันเลยฮะก็ดีใจฮะดีใจได้ใช้ชีวิต ที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นใช่ไหมฮะ เป็นโครงการของ Land and House นะครับหมู่บ้านศรีวลีอยู่แถวบางพลี นะครับนี่เจ้าของบ้านตัวจริงนั่งอยู่นี่ นะครับอยู่ไหนละอยู่ตรงไหนละนะเดี๋ยวตบมือให้ภรรยาผมนิดนึงคุณธัญลักษณ์นะครับ มานั่งชมด้วยอยู่ข้างหลัง นะครับนะ บอกว่าอยากจะมียานพาหนะดีๆ ใช่ไหมสักคันผมก็เลยซื้อ Civic ซะเลย นะครับซื้อ Civic ซะเลยนะครับก็เป็นรถที่ใช้งานได้ดี นะครับเป็นรถที่ใช้งานได้ดีพอไหมฮะ พอไหมมี Civic สักคันแล้วพอใช้ไหม ไม่พอนะครับอ้าวไม่พอก็ไม่พอผมเลยจัด Accord ป้ายแดงสีขาวมาอีกสักคันหนึ่งโอเคไหมฮะ ล้านกว่าบาท นี่ใช้คนเดียว2คันเลย นะครับฝันที่เป็นจริง นะครับฝันที่เป็นจริง นะฮะ นอกจากนั้นครับเมื่อก่อนนี้ผมบอกว่าผมไม่มีเงินเก็บ ตอนนี้มีเงินเก็บแล้วผมสามารถเก็บได้เดือนละแสนนะท่าน นะครับสมัยก่อนนี่สมัยช่วงที่ทำธุรกิจล้มเหลวเนี่ยทองมีเท่าไหร่ผมเอาไปจำนำหมดเลยพี่ นะครับเอาไปจำนำหมดเลยฮะทองภรรยาเนี่ยฮะเอาไปจำนำหมดเลยครับ นะครับทุกวันนี้เริ่มมีเงินเก็บใส่แบงค์เลยเดือนละแสนไปเลย สบายใจนอกนั้นก็ใช้จ่ายไปตามปกติ นะครับ นะพอใช้ไหมครับเดือนละแสนพอใช้ไหม พอใช้ไหม ประหยัดประหยัดหน่อยก็พออยู่ได้นะครับเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผม นะฮะผมเอารายได้ให้ดูนิดนึง นะครับรายได้ในรอบเดือนตุลาคมฮะ นี่คือรายได้ในรอบเดือนตุลาคมทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะจากที่เป็นหนี้ติดลบมาเยอะแยะมากมายนะครับล่าสุดเดือนที่แล้วได้มาทั้งหมด 181,000 บาท นะครับ อันนี้ยังไม่รวมกับงานประจำ นะครับยังไม่รวมกับงานประจำอันนี้เฉพาะกิฟฟารีนอย่างเดียวพอใช้ไหมครับเดือนละ180,000ประหยัดประหยัดหน่อยก็พออยู่ได้นะ จริงไหม นะ น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจ นะครับบอกแล้วใครไม่ทำ เราทำ ใช่ไหม ใครไม่อยากรวยแต่เราจะรวยครับ นะครับผมจะบอกอย่างนี้ท่าน อันนี้ผมเล่าให้ฟังเป็นนอกเหนือจากที่เตรียมมานะครับสมัยที่เรา ทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะฮะหรือล้มเหลวหรือพูดง่ายๆคือเจ๊งอะนะครับหลายๆคนมักจะท้อ ใช่ไหม หลายๆคนมักจะท้อแท้แล้วหมดหนทางหมดหวังไปหมดเลย นะครับแต่ท่านต้องสู้นะ ท่านต้องสู้ฮะผมเคยมีเจ้าหนี้มาทวงมาโทรมาแบบเสียหายหายเยอะมาก นะครับเยอะมากมาตามถึงหน้าบ้านเลยก็มี นะครับอันนั้นพยายามปลดหนี้ให้ได้พยายามคุยกับเขานะครับแล้วก็พยายามปลดหนี้ให้ได้ทุกท่านมาถูกทางแล้วกิฟฟารีนเนี่ยสามารถทำให้ท่านปลดหนี้ได้เชื่อผม นะครับ ลองดูลองดู นะฮะ นอกจากนั้นนะฮะ ถ้า ท่านบอกว่า มีเงินเก็บ ยังไม่พอฮะผมอยากจะบอกว่าถ้าท่านมีเงินเก็บแล้วเนี่ยพยายามต่อยอด พยายามต่อยอดด้วย นะครับต่อยอดยังไงครับ ต่อยอดโดยการไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ นะครับมีเงินเก็บปุ๊บผมเอาไปซื้อนี่เลยฮะ เป็นทาวน์เฮาส์ นะครับเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นอยู่ตีนสะพานรถไฟฟ้าพระนั่งเกล้าครับรู้จักไหมฮะ ให้ทายฮะห้องเดียวนะห้องเดียวนะอันนี้มือสองนะครับมือสองนะฮะแต่ห้องเดียวนะฮะให้ทายเท่าไหร่ ให้ทาย เท่าไหร่ นี่2.5 ล้านนะเนี่ย2.5 ล้านนะครับนะฮะ2.5 ล้านครับ ตีนสะพาน ตีนสถานีรถไฟฟ้าพระนั่งเกล้าเลย นะครับ ซื้อไว้ซื้อเก็บไว้ตอนนี้ปล่อยเช่า ใช่ไหมฮะตอนนี้ปล่อยเช่าตอนนี้รถไฟฟ้ายังไม่เสร็จแต่เดี๋ยวมันก็เสร็จจริงไหมฮะแต่เดี๋ยวมันก็เสร็จราคามันจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเผลอๆจะเท่าตัว จริงไหม ถ้าเพิ่มมาอีกสักล้านหนึ่งขายไหมฮะ ขายที่จะเก็บไว้ทำไม <laughs> ใช่ไหมนะครับหลังเดียวพอไหมฮะ พอไหม ไม่พอเอาอีกสักหลังหนึ่งฮะผมก็ไปซื้ออีกห้องหนึ่งนะฮะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละครับนะโอเคไหมราคาพอๆกันนะฮะ2 ล้านกว่าบาท นะครับเอาไว้ปล่อยเช่าตอนนี้ปล่อยเช่าอยู่ นะครับเนี่ยฮะเขาบอกว่า อยากจะมีรายได้เราต้องมีรายได้มากกว่า1ทางนะ สมัยนี้ต้องมีรายได้มากกว่า1ทางนะครับ ทางเดียวไม่พอนะครับทางเดียวนั่นคือความเสี่ยงที่ท่านจะต้องแบกรับมัน นะครับจะต้องมีหลายๆทาง นะครับผมก็มีรายได้จากการเช่าปล่อยเช่าแบบนี้ นะฮะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศเห็นไหมก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศกับกิฟฟารีนไปเองมั่งนะครับ สนุกสนานฮะเห็นไหมฮะ เยอะแยะมากมาย นะครับและได้เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างตามที่หวังไว้ นะครับอันนี้ก็ไปบรรยายที่มหาวิทยาลัย ราชมงคลมานะครับในสาขาของการตลาด นะครับ นะเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นรูปของงานประจำผมใช่ไหมทุกคนยอมรับ นะครับมีใครทำงานประจำไหมครับผมขอผมดูนิดนึง มีไหมโอ้เยอะเลยนะฮะมีใครเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวครับ มีไหมฮะ โอ้เยอะเหมือนกันเนาะเยอะเหมือนกันนะฮะที่ไม่ยกคืออะไรครับ ที่ไม่ยกคืออะไรฮะ ยังหาอยู่นะครับยังไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะครับทำ Giffarine ใช่ไหมทำ Giffarine เป็นอาชีพ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับและล่าสุดนะครับล่าสุดก็ขึ้นตำแหน่ง Exclusive Paradise มาต้นปีนี้ที่ผ่านมานี่เองนะครับเห็นไหม ทำแล้ว มีความสุข นะครับทำแล้วมีความสุขสนุกสนานมากนะครับอันนี้ก็เป็นรูปเอามาให้ดูฮะตอนที่คุณวิชิตขึ้น Diamond นะครับตอนที่คุณวิชิตขึ้น Diamond ก็ได้รับเกียรติไปเป็นดาราหน้ากล้องกับเขาด้วย นะครับ นะ เนี่ยฮะเอารูปมาให้ดูนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะแบบนี้ นะฮะอันนี้ก็ไปเป็นสักขีพยานตอนที่คุณวิชิตขึ้น Diamond กันนะครับ หลักๆเลยครับ ผมอยากจะบอกทุกท่านอย่างนี้ฮะว่า ไอการ ตั้งเป้าหมายของท่าน ชีวิตของท่านเนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับ Google น่ะ ชีวิตของท่านเนี่ยนะครับเป้าหมายของท่านเนี่ยเปรียบเสมือน Google เนี่ยแหละครับ ถ้าเป้าหมายของท่าน หรือว่า keyword ของท่านเนี่ยชัดเจนนะครับ ลองคิดดูง่ายๆสมมุติว่าท่านมี keyword อะไรยาวๆนะ อะไรไม่รู้ยาวๆบ้านจัดสรร ราคา2 ล้านกว่าท่านไปพิมพ์ลงใน Google เนี่ยนะครับผลการค้นหามันจะเต็มพรึดไปหมดเลยฮะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลย แต่ถ้าท่านเขียนบอกว่าบ้านจัดสรร2ชั้น ชัดๆง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะผลการค้นหามันจะชัดเจนเลยออกมาอันดับ1เนี่ยออกมาอันดับ2เนี่ยจะชัดเจนมากเลยนะชีวิตของท่านเป้าหมายของท่านก็จะเหมือน Google นี่แหละครับ นะฮะไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากพยายามตั้งเป้าไว้ นะครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็น contact ของผม นะครับเป็น contact ของผมนะฮะก็ Facebook นะฮะก็ใช้ชื่อนี้อีเมลใช้ชื่อนี้นะครับแล้วก็ LINE ก็ประมาณนี้จดไว้ได้มีอะไรมาสอบถามกันได้ โอเคไหมฮะ ในขณะที่เรากำลังรอ นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ ไอตัวมือถือเนี่ย ผมยกตัวอย่าง iPhone เนี่ย นะครับ พยายามตั้ง อีเมลของท่านนะตั้งให้มัน alert ตั้งให้มันดังเวลามีอีเมลเข้า นะครับหรือ LINE กลุ่มที่สำคัญสำคัญนะครับตั้งให้มันดัง นะครับถ้าท่านปิดเสียงไว้หมดเลยท่านจะไม่รู้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารทั้งหมดเลยจริงไหมนะครับพยายามตั้งให้มันดังไว้นะครับแล้วผมมีแอปแอปหนึ่งที่ผมจะแนะนำท่านนะ แอปตัวนี้ครับ สำหรับท่านที่ ทำงานด้วยวิธีการออนไลน์นะผมมีแอปตัวหนึ่งที่เรียกว่า Track and Trace รู้จักไหมครับ Track and Trace Track T R A C K นะครับแล้วก็ and Trace นะครับ T R A C E นะครับตัวนี้มีประโยชน์มากสามารถที่จะติดตามของที่ท่านส่งไปทางไปรษณีย์ให้กับลูกทีมของท่านได้ด้วย นะสามารถติดตามได้หมดเลยฮะอันนี้เป็นแอปที่ผมใช้จริงๆทุกวันเลยนะผมใช้ทุกวันฮะลองหามาลงดูนะครับนอกจากนั้นถ้าเป็นตัว แต่งรูป นะครับถ้าเป็นตัวแต่งรูปปกติใช้แอปไหนกันอยู่ฮะ ใช้แอปไหน ไม่แต่งเลยใช่ไหมหน้าสดเลยใช่ไหมพี่ ผมใช้ตัว Camera Plus นอกจาก 360 แล้วนะผมใช้ Camera Plus Camera แล้วก็เครื่องหมายบวกอะครับ โลโก้มันจะเป็นรูปกล้องแล้วก็สีดำๆนะครับตัวนี้แต่งรูปได้ดีฮะสามารถที่จะเอามาใช้กับอันนี้ได้ฮะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปที่ผมใช้ Camera Plus นะครับรูปนี้ นะครับ นี่นะฮะเนี่ยไอ้พวกการใส่ตัวหนังสือการอะไรพวกนี้ใช้ Camera Plus สวยมาก นะครับแต่เสียตังค์นะ เสียตังค์นะครับลองดูนะฮะนอกจากนั้นฮะผมมีตัวอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือตัวที่เรียกว่า Flipboard รู้จักไหมครับ Flipboard ทำไมคุณนิรันดร์มันใช้แต่แอปแปลกๆเว้ย ไม่ใช้กันเลยอะฮะ Flipboard Flip ที่แปลว่าสลับนะฮะ FLIP แล้วก็ board นะครับเว็บเนี้ยไอตัวแอปตัวเนี้ยมันจะสามารถอัปเดตทุกสถานการณ์ในโลกใบนี้ให้คุณได้รู้ตลอดเวลา นะครับท่านจะไม่ตกยุคเลย นะครับเชื่อผมลองไปใช้ดูนะฮะแอปนี้ นะครับนอกจากนั้นนะครับยังไม่หมดฮะผมใช้แอปเยอะ นะครับนี่กว่าจะสำเร็จเป็น Exclusive Paradise ได้ในหลายแอปนะครับ นะฮะหลายแอปนิดนึงนะครับผมใช้ตัว Pinterest ด้วย รู้จักไหมครับ ทำไมมันใช้แต่แอปแปลกๆใช่ไหม <laughs> นะครับผมใช้ Pinterest ด้วย Pin ที่แปลว่าเข็มอะครับ Pin แล้วก็ TER แล้วก็ EST นะครับ Pinterest เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่เป็นโซเชียลชนิดหนึ่งครับท่านสามารถที่จะโพสต์รูปสินค้าสวยๆฮะลงไปนะครับมันจะบอกต่อเหมือน Facebook เลยนะครับแต่มีลูกเล่นเยอะกว่านั้น นะลองเอาไปใช้ดูสนุกดีนะครับลองไปใช้ดู ยังไม่หมดอีกฮะ ผมมีอยากจะแนะนำอีก นะครับ ตัว Google Drive ด้วย Google Drive ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะมันมีแอปด้วยนะ มันมีแอปด้วยนะครับท่านเคยมีรูปหรือว่าข้อมูลอะไรสำคัญสำคัญแล้วอยู่ในเครื่องแล้วท่านเปลี่ยนเครื่องแล้วข้อมูลหายไหมครับ เคยไหม เคยไหม ถ้าเป็น iPhone เนี่ยให้ท่านสำรองลงไปใน iCloud นะครับท่านสำรองลงไปใน iCloud นะหรือ Google Drive โดยใช้แอปผ่านมือถือตัวนี้ นะครับมันจะเก็บข้อมูลของท่านหมดเลยฮะเวลาท่านเปลี่ยนเครื่องปุ๊บ มันจะลิงก์ออกมาหมดเลยลิงก์เข้ามาหมดเลยสบายมากนะครับข้อมูลของท่านจะไม่หายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรหรือว่า ตัวโน้ต นะครับหรือว่า SMS ต่างๆนะครับทุกท่านมันจะอยู่ในตัว iCloud หมดเลย นะครับท่านสามารถเอาไปใช้ได้โอเคไหมฮะ โอเคไหม นะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำแอปแบบ basic ที่ผมใช้อยู่ทุกวัน นะครับโอเคเอามีคำถามไหมฮะ มีคำถามไหมฮะ ลองไปใช้ดูนะไอสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกอีกย้ำอีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะย้ำท่านอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีอะไรที่ถูกต้องทั้งหมด นะครับไม่มีอะไรที่ถูกต้อง 100% นะครับสิ่งที่ผมพูดไปในวันนี้ มันเป็นสิ่งที่ผมใช้งานจริงไงผมพูดจากประสบการณ์ผมทำอย่างเงี้ยมา8ปีแล้วมันประสบความสำเร็จ นะครับ ถ้าท่านมีวิธีการอื่นมีแอปอื่นๆมีโปรแกรมอื่นๆที่คิดว่าดีกว่านี้เอาไปใช้ได้ฮะ นะครับต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันโลกโอเคไหม นะครับก็สิ่งที่ อยากจะฝากไว้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ